สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำขนมกล้วยนะคะ พอดีคนป่วยอยากกินค่ะ เพื่อนบ้านเอากล้วยน้ำว้ามาฝากค่ะ ทีนี้กินไม่ทัน ก็เลยถามพ่อบ้านว่ากินขนมบวชชีไหม ไม่กิน กินขนมกล้วยไหม เขาก็ถามว่าขนมกล้วยเป็นยังไง เขาจำไม่ได้ค่ะ ก็เลยบอกว่าขนมกล้วยที่เอามาห่อใบตองไง แล้วก็นึ่ง เขาบอกกิน ก็เลยเดี๋ยวทำให้ค่ะ กล้วยน้ำว้ากำลังงอมเลยค่ะ แล้วก็เตรียมช้อนมานะคะกะละมัง เดี๋ยวเรามาขูดกล้วยกันก่อนค่ะ ขูดเอาแต่เนื้อค่ะ แกนไม่เอากล้วยป่านะคะเนี่ย มีเม็ดด้วย <laughs> เห็นไหมคะ ก็เป็นกล้วยบ้านนะคะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ป่าเขาอะค่ะ ก็จะมีเม็ดนิดนึง ตรงไหนเสียก็ไม่ต้องเอานะคะ เอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็ได้หลายห่อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาแป้งมาใส่ค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็กะทิ แค่นี้เองค่ะ เกลือนิดหน่อย กล้วยขูดเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมีแป้งมันค่ะ แป้งมันนะคะ นี่ค่ะ แป้งมัน ลงมาทำที่พื้นเลยค่ะ จะได้สะดวก ปูเสื่อ ก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ มีกะทิค่ะ กะทิ นี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ เราจะใส่ถ้าแป้งข้าวเจ้าสองส่วนเราก็จะใส่แป้งมันหนึ่งส่วนค่ะ ก็เราก็ตวงเอาค่ะ ตามปริมาณนี้ อันนี้จะใส่ประมาณสี่ช้อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าสี่ช้อน ตวงแป้งเสร็จแล้วเราก็ตวงน้ำตาลต่อนะคะ นี่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายเราก็ใส่สักประมาณสักขีดครึ่งนะคะ แล้วก็ตวงไปสัก เดี๋ยวทวงตวงใส่ถ้วยก่อนดีกว่า อืม พอแล้วล่ะ เดี๋ยวหวาน นี่ค่ะ ใส่ไป เอาขยำก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำกะทิค่ะ มือเลยนะคะ ขอใส่ถุงมือหน่อย ขยำ ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำไปจนเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่กะทิ ขยำแล้วดูจะเหลวไปนะคะ สงสัยจะใส่แป้งน้อยไปค่ะ ทำขนมไม่เก่งค่ะ เคยดูแต่แม่พ่อบ้านทำหรือว่าดูผู้ใหญ่ทำมาก่อนนะคะ น้ำตาลเขาละลายใช่ไหมคะ ก็จะเหลวไปนิดนึง ยังไม่ได้ใส่กะทิเลย เดี๋ยวจะเพิ่มแป้งอีก แป้งข้าวเจ้าอีกสองช้อน แล้วก็แป้งมันอีกหนึ่งช้อนค่ะ จะได้ข้นขึ้นนิดนึง เวลาห่อจะได้ง่ายค่ะ เพิ่มแป้งแล้วค่ะ ขยำต่อ ไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะคะ แหลกมากก็จะไม่ได้ เอ่อ อะไรนะคะ ไม่ได้สัมผัสกล้วยอะค่ะ อืม ค่อยข้นขึ้นมาหน่อย พอเราขยำเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว เดี๋ยวเราไปเจียดใบตองกันค่ะ หนืดประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่กะทิไปค่ะ ไม่มีมะพร้าวขูดนะคะ ใช้กะทิอย่างเดียวค่ะ ปกติต้องโรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกขูด <laughs> ห่อได้แล้วค่ะ ห้าห่อดูนะคะ สภาพ ไม่มีฝีมือด้านการทำขนมเลยค่ะ ไม่มีสูตรอะไรนะคะ ทำตามที่เคยเห็นผู้ใหญ่ทำมาทั้งนั้นล้วนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนนึ่งเสร็จว่าจะกินได้ไหม โอ้ยไหลย้อยเลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> รูปร่างแบบพิกงพิการ ค่ะ เสร็จแล้ว ใบตองเล็กก็ห่อเล็กหน่อยค่ะ ใบตองใหญ่ก็ห่อใหญ่หน่อย หมดแล้ว ได้กี่ห่อนะ สอง สี่ หก แปด เก้าห่อค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เอาขนมใส่ลงไปเลย ขนมกล้วย รูปร่างอัปลักษณ์ <laughs> เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าเป็นไงปิดฝาไว้ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ นึ่งขนมไปได้ ยี่สิบ นาทีแล้ว เรามาเปิดดูกัน สุกไหมนะ เดี๋ยวไปแกะดูกันค่ะ นี่ค่ะ แกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน นี่ค่ะ เอาช้อนมาแล้ว ดู อืม เหนียวไป เดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนนะคะ อืม หวานน้อย แล้วก็ ก็โอเคค่ะ ได้ ก็มีเค็มนิดๆค่ะ แล้วก็ความมันของกะทิ ไม่มีมะพร้าวโรยนะคะ อืม อืม สุกแล้ว อร่อย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรายกไปเสิร์ฟพ่อบ้านกัน พ่อมึงลองชิมขนมกล้วยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวตัก ไม่ต้องลุกเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ ลุกลำบาก มันจะแข็งไปนิดนึง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแข็ง ถ้าใส่กระทงก็คงจะกินง่ายกว่านี้นะเหนียวด้วยอ่ะ ชิมดูดิ ติชมให้หน่อย ติเลยแข็งไป
แข็งไป
เหรอขอโทษ อุตส่าห์ทำ
อร่อยแล้ว
อร่อยไหมรสชาติ เนาะ เอาอีกไหนบอกไม่อร่อยไง มานะเดี๋ยวช่วยลุกขึ้นอึ๊บอึ๊บ โอ้ย โอ้ย ได้ไหมได้ไหม จับไว้จับไว้ ช่วยอ่ะดึง ซาลาเปาอ่ะ ข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าว ป้อนให้ไหม โอ้โอ้อ่ะ โอ้ เนี่ยมือเลยเหรอ นี่ล้างมือลำบากนะอ่ะ ไป คนบอกไม่อร่อยอ่ะกินใหญ่เลย ตุ้ยตุ้ย